สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับวันนี้มีข่าวนะครับมีภาพมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณ นอนบนเตียงหรือเปล ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าที่โรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ออกมายืนยันว่าภาพจริง พี่น้องประชาชนไม่เชื่อสายตานะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยจุกรู นะเพราะโดยทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อศาลพิพากษาจำคุกแล้วก็ถือว่าเป็นนักโทษเด็ดขาด ก็ต้องไปนอนอยู่ในคุก แต่ปรากฏว่านักโทษเด็ดขาดที่ชื่อว่า ทักษิณชินวัตรนั้น ไม่ต้องติดคุกครับ นะเป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันถึง 3-4 คดี นะจำคุกประมาณ8ปีถ้าผมจำไม่ผิดลดโทษเหลือประมาณ1ปี แล้วยังไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับ พี่น้องประชาชนเพิ่งเห็นภาพคุณทักษิณนอนอยู่บนเปลหรือเตียง ที่มีการจงใจปล่อยข่าวออกมาเพื่อเห็นว่าป่วยจริงกลบกระแส แจกเงิน 10,000 บาททำท่าจะเป็นไอเสือถอยมากลบข่าว พี่น้องครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทักษิณคือนักโทษเทวดา ทำผิดมีคำพิพากษาจำคุกถึง 3-4 คดีไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับ นะไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวตอกย้ำ สิ่งที่พี่น้องประชาชนพูดว่า คุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น ส่วนคนรวย นะ คนรวยคนมีเส้น คนมีตังค์ แบบคุณทักษิณนั้น มีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษอื่นถึงแม้นายกจะออกมาพูดว่า เราจะปฏิบัติต่อนักโทษทุกคนเท่าเทียมกันมันก็แค่ลมปากแค่น้ำลายของเศรษฐาเท่านั้นเอง จริงไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศเราถ้าใครรวยเหมือนทักษิณ ใหญ่โต เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองใหญ่ในการจัดตั้งรัฐบาล ผมว่าให้เขาทำผิดกี่คดีก็ไม่ต้องติดคุกหรอกครับนอนโรงพยาบาลตำรวจ ฝากไปถึงคุณเศรษฐานะครับแจกเงิน 10,000 บาทก็ระวังไว้ด้วยนะถ้าพลาดท่าเสียที อาจจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 นะครับ นะฮะห้องเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับว่า คุกมีไว้ขังคนจนคนรวยไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่ช่วยกันแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับ จุกรู